ระบบติดตามรถและจัดการขนส่งโดย GPS I am
กลับมาต่อในรายการห้องข่าวธุรกิจนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกันถึงหนึ่งในงานรถยนต์ที่ถือว่าใหญ่นะครับไม่เป็นที่ 2 รองใครนี่ก็คืองาน Fast Auto Show ครับกับคอนเซปต์ที่ชื่อเหมือนกันทุกๆปีเลย เลือกคันที่ชอบถอยคันที่ใช่เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับทางอาจารย์พัฒนาเดชอาสาสรรพกิจครับอาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
เลือกคันที่ชอบถอยคันที่ใช่
ครับ
เดี๋ยวก่อนที่จะไปให้รบกวนอาจารย์เล่าคอนเซปต์ของงานให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ครับ เราเป็นงานที่คำขวัญหรือสโลแกนไม่เคยเปลี่ยน
ครับ
ครับ
เราแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่าเราจัดงานนี้มาเพื่อให้คนซื้อเข้ามาเพื่อซื้อรถนะครับ คนที่มาออกงานกับเราก็มาเพื่อขายรถไม่ต้องมาโชว์เทคโนโลยีไม่ต้องมาอะไรกันละนะครับ
ครับ
เราเป็นตัวกลางที่จะทำให้การตัดสินใจซื้อนั้นเป็นไปได้รวดเร็วมากขึ้น
ครับ
ครับ
แล้วก็การขายนั้นทำได้ง่ายสะดวกมากขึ้นครับ
ก็คือเข้ามาตรงๆเอาง่ายๆ
ครับครับ
ครับ แล้วก็หนึ่งในจุดเด่นของงาน Fast Auto Show คือจะมีทั้งรถมือหนึ่งและมือสองถูกไหมครับครับแต่ละปีเรามีการถ้าเกิดมือสองแน่นอนคุณภาพมันจะหลากหลายมากๆเลยเราควบคุมคุณภาพไหมอาจารย์
ครับ เราเป็นงานแรกเลยนะครับที่มีการกล้าประกาศรับประกันซื้อคืน 100%
โอ้โห
นะครับภายใต้เงื่อนไขที่ถ้าผิดเงื่อนกติกาที่เราวางไว้
ครับ
นะครับ 100% นั่นหมายความว่าสมมติว่าเราซื้อรถไปแล้วเนี่ยมันมีค่าจัดไฟแนนซ์ 3,000 มีค่านู่น 5,000 อะไรเนี่ยถ้าเกิดมันผิดกติกาขึ้นมาเราคืนให้หมด 100% ไม่ใช่เฉพาะคืนตัวรถนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำการตรวจรถอย่างรถมือสองเนี่ยทุกคันที่จะเข้างาน
ครับ
ทีมงานผมจะต้องตรวจสอบก่อนนะครับแน่นอนละการตรวจสอบเนี่ยอาจจะมีการ ผิดพลาดได้เล็ดลอดสายตาได้เพราะรถเป็นร้อยๆคันบางปีเป็นพันคันนะครับรถมือสองเพราะว่า
ครับ
นอกจากเอาเข้ามาโชว์เป็นร้อยแล้วเนี่ยเขาต้องมีมา standby เพราะไอ้ที่ standby ต้องขึ้นทะเบียนกับเราก่อน เพื่อให้เราตรวจก่อนนะครับไม่ใช่ว่าพอขายหมดแล้วจะไปหยิบคันไหนมาก็ได้ตรวจเฉพาะคันที่เข้าทีแรกไม่ใช่ต้องเอามาจอดรอ standby ในเขตพื้นที่ที่เรากำหนดด้วยนะครับถึงจะเอาเข้ามาขายในงานได้ไม่ใช่ไปหยิบรถที่ไหนมาขายได้เพราะฉะนั้น ทีมงานของผมตรวจนะครับแล้วก็ ต้องมาทำพันธสัญญากันระหว่างผู้ที่มาออกงานผมเนี่ยอย่างปีนี้15ราย
ครับ
นะครับทุกปีก็6รายเนี่ย มาทำพันธสัญญากันว่า ทุกคนต้องจับมือกันนะใครเอารถไม่ดีมาคันหนึ่งที่เหลือร่วมกันรับผิดชอบนะเสียชื่อด้วยกัน
อืม
ก็ถือว่า
<laughs>
win-win นะครับ
ครับ
ครับ
คือเหมือนกับผมเป็นห้างห้างหนึ่ง
ครับ
ใน shelf มีสินค้าหลากหลาย10 ชิ้น10 ยี่ห้อ20 ยี่ห้อทุกคนต้องเอาสินค้าที่มีคุณภาพมาถ้าเกิดใครเอาสินค้าที่ไม่มีคุณภาพปุ๊บต่อไปคนก็ไม่เดินมา shelf นี้คนไม่เดินมาห้างนี้อยู่ดี
เพราะเขาจะเหมารวม
ใช่
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้น ก็มี2ขั้นตอนคือ1ทีมงานผมตรวจสอบ2ผู้ที่มาออกงานด้วยกัน
ครับ
มันก็เหมือนจับผิดกัน ในทีนะครับเหมือนจับผิดกันในทีแล้วก็
<laughs>
ระดับพ่อค้าจับผิดกันเนี่ยเขาจับกันลึกนะครับครับผม
<laughs> มีแบรนด์ไหนบ้างครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้พูดถึงมือสองพูดถึงมือหนึ่งที่จะมาร่วมงาน
อาจารย์
มือหนึ่งเหรอครับก็13-14
ใน
ยี่ห้อหลักๆนะครับ
ครับ
หลักๆของญี่ปุ่นเนี่ยโตโยต้าฮอนด้าอีซูซุมิตซูบิชิมาสด้าฮุนได
ครับ ครับ
อืม
นะครับ
นิสสันซูซูกิ
นิสสันซูซูกิ นะครับ หลักๆเนี่ยซูบารุ
ครับ ครับ
นะครับก็แบรนด์หลักๆของญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
โอ้
มาครบ
ครับโอ้โห
นะครับ ก็13 ยี่ห้อ ที่เราได้เท่านี้เนี่ยต้องเรียนก่อนว่าเพราะพื้นที่เรามีแค่ฮอลสำหรับรถใหม่นะฮะ
ครับ
ครับ
มีแค่ฮอเดียวอ๋อยังมี MG
อ๋อมี MG
อ้อ
นะครับคือเรามีฮอ106 อยู่ฮอเดียวที่เป็นพื้นที่สำหรับรถใหม่
ครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นพอแบ่งพื้นที่แล้วเนี่ย เจ้าหนึ่งแค่ 200-300 ตารางเมตรเนี่ย ในแบรนด์ที่มีรถ หลายๆแบบ
ครับ
ครับ
นะครับ มันจอดไม่ค่อยพอ
อ๋อ
นะครับมันจอดไม่ค่อยพอทีนี้
ครับ
ถ้าเราจะให้รายที่มีรถหลายๆแบบเขาได้พื้นที่ใหญ่ มันก็จะได้น้อยรายลงอีก
ครับอ๋ออาจารย์เพราะว่า
ครับผมครับ
ครับ
เนื่องในจุดของฮอเนี่ยมันมีพื้นที่ที่จำกัด
ครับ
เราก็เลยจะต้องค่อนข้างจะถือว่าจำกัดอยู่ขณะนี้ถือว่าเต็มแล้วก็แน่นฮอแล้วด้วย
ครับครับ ครับครับก็ทุกปีก็จะมีอยู่ระดับนี้ครับ 13 ยี่ห้อ
ครับ อืม
นะครับ13 12ถึง14 ยี่ห้อทุกปีจะมีอยู่เท่านี้ครับผมครับ
ประมาณนี้อยู่ประมาณนี้ ครับ
อาจารย์ครับแล้วส่วนรถมือสองที่อาจารย์บอกนี่คือด้านหน้าหรือด้านนอกนี่คือทำเต็มพื้นที่เลยไหมครับสำหรับการจัดโชว์
รถมือสองในปีนี้พิเศษหน่อย
อืม
ทุกปีเนี่ยจะอยู่ด้านนอก
ครับ
ครับ
3,000 ตารางเมตรปีนี้รถมือสองผมในสภาวะตลาดอย่างนี้นะครับผมเพิ่มพื้นที่มาอีก 200% คือจาก
โอ้โฮ
3,000 ตารางเมตรผมเพิ่มเป็น 9,000 ตารางเมตร
โอ้โฮ
เพิ่มมาอีก 6,000 ตารางเมตร
โห
โดยไปเพิ่มในฮอ
ค่ะ
อ๋อเอามาไว้ในฮอลล์แล้ว
105 จากเดิมทุกปีเนี่ยผมมีรถมือสองผมรองรับได้ 3,000 ตารางเมตรเนี่ยผมรองรับได้แค่
ครับ
6 เจ้า
ครับ
อืม
ปีนี้ผมเพิ่มเป็น 15 เจ้าเพิ่มมาอีก 9นะผม
ครับ
ถ้าโดยพื้นที่เนี่ยผมเพิ่มมา 200% สำหรับรถมือสอง
ครับ แสดงว่าแนวโน้มมันดีขึ้นเหรอครับอาจารย์ครับสำหรับรถมือสองที่คนจะ
อืม
ก็
เข้ามาใช้
ต้องเรียนอย่างนี้ว่า มันเป็น double action
อืม
ครับ
2 แรงบวก แรงบวกที่ 1 ก็คือตลาดรถมือสองจริงๆแล้ว ดีขึ้น
อืม
นะครับเนื่องจากพ่อค้ารถเนี่ยมีรถสภาพสวยคุณภาพดีเข้ามามากขึ้น อย่างที่สองเลยทุกปีเนี่ยทุกคนก็จะบอกเราว่า ให้แค่ 6 เจ้าเหรอคือเราทำธุรกิจเนี่ยนะครับใครที่เริ่มกับเราก่อนเราก็ต้องให้ priority เขาก่อน
ครับ
ดังนั้นทุกปีทุกคนบอกผมเอาผมเอามันก็เลยไม่ได้เพิ่มเจ้าใหม่ เพราะฉะนั้นปีนี้เจ้าใหม่บอก
อืม
เพิ่มนะ แล้วเขาจะรวมคนกันมาเราก็เลยต้องเพิ่มขึ้นมาก็เป็น2แรงคือ1บรรดานักธุรกิจที่ทำเป็นเจ้าของเต็นท์รถมือสองเนี่ยเชื่อว่ามางาน Fast Auto Show แล้วขายได้ขายง่าย ก็อยากเข้ามา บวกกับอย่างที่2ตลาดดีขึ้นครับก็เลยมี
ครับ
อืม
โอกาสได้เพิ่มพื้นที่ครับ
ครับ
ครับไฮไลท์พิเศษของงานนี้ปีนี้มีอะไรบ้างครับอาจารย์
ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับ
อืม
จริงๆแล้วงานเนี่ยมันหนีรูปแบบกันแทบจะไม่ได้แล้ว
ครับ
อา
นะครับแต่ว่างาน Fast Auto Show เนี่ยผมบอกแล้วว่า มันจะเกิดการซื้อขายที่ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
อืม
อย่างหนึ่งเลยที่เห็นว่าของเราเป็นจุดเด่นกว่างานอื่น
ครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ทุกงานครับเวลาจัดงานโชว์รถเนี่ยซื้อรถชิงรถทั้งนั้นแหละ
อืม
อ๋อ
แต่งานใหญ่ๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาเคลมกันขายงานหนึ่ง 20,000 30,000 คัน
ครับ
อืม
คุณจะเป็น1ใน 20,000 30,000 เพื่อชิงรถ1คัน
อืม
แต่งาน Fast Auto Show ผมได้จัดแค่ 5 วัน ปีที่แล้วก็ขายอยู่ไม่ถึง 3,000 แตะ
ครับ เออๆ
3,000 นะผมตีว่า 3,000 เต็มๆปีนี้เราก็คาดว่าแค่นั้นคุณ1ใน
ครับ
3,000 แค่นั้นเอง
มันใกล้กว่าเยอะ
โอกาสคุณดีกว่า 10 เท่า
เออใช่
นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าไฮไลท์จริงๆคือคุณมีโอกาสได้รางวัลใหญ่มากกว่าไปซื้อรถที่อื่น
เออๆ
อ๋
โอ
อันนี้เป
้
อ็
นแคมเปญจากผมผู้จัด
อืม
ครับ
ในส่วนของผู้ขายบริษัทรถเขาก็มีแคมเปญของเขาเข้ามา
ครับ
อืม
แม้กระทั่งรถมือสองเขาก็มีแคมเปญของเขาเข้ามา
ครับ
ไอ้ 3,000 คันที่ผมขายในงาน Fast Auto Show รวมทั้งรถมือหนึ่งและมือสองนะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสคุณมีมากขึ้น
อืม ครับ
อันนี้เป็นถือจริงๆถือว่าเป็นไฮไลท์ทีเด็ดครับ
อะไรที่เดีจริงๆเพราะว่า1ใน3,000กับ1ใน2
ครับ
เออ
30,000น่ะต่างกันเยอะ
ครับ เพราะปีนี้ผมจับฉลากรถ Suzuki Celerio 300,000 กว่า
ครับ
ถ้าคุณซื้อรถ used ราคา 300,000 เท่ากับคุณได้ฟรี
เออใช่
หรือคุณซื้อรถป้ายแดงผมให้ราคาล้านหนึ่งเท่ากับคุณได้อีก
เออ
30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้
เออ
เหมือนเป็นส่วนลดไปเลยเออ
แล้วคุณมี 1ใน 3,000 กับงานใหญ่ๆที่เขา1ใน 30,000 อย่างเงี้ย
ครับ
เออ
โอกาสดีกว่าเยอะ
อื
ครับ
ครับ
มแล้วก็แน่นอนว่าจะต้องมีสร้อยคอทองคำใช่ไหมครับมีสร้อยคอครับ
ครับ อันนี้สร้อยคอทองคำนี่เพียงแค่คุณจองทุกวันนะฮะคือว่าแค่จอง
อืม
ทุกวันเรามาจับฉลากแจกวันละ5เส้น
ครับ
แต่ถ้า
อืม
ชิง Suzuki Celerio นี่หมายความว่า
ครับ
ต้อง
กระบวนการซื้อขายต้องเสร็จสิ้นต้องรับมอบรถแล้ว
ครับ อ๋
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเราไอ้ชิงรถเนี่ยเราจะต้องไปจับฉลากหลังจากงานระยะเวลาหนึ่งเพื่อให้คุณได้รับมอบรถกันก่อนแต่ถ้าสร้อยคอทองคำเนี่ยเราจะจับทุกวัน
อ ครับ ครับอืมอาจารย์แนะนำนิดหนึ่งสิครับว่าตอนนี้เนี่ยผู้บริโภค
ครับผม
อืม
ที่เขากำลังอยากที่จะซื้อรถเนี่ยเขาต้องมี mindset เขาต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้างอาจารย์
คือรถเดี๋ยวนี้มันมีหลากหลาย รูปทางกายภาพ
ครับ
หลากหลายเทคโนโลยีไฮบริดดีเซลอะไรเยอะแยะ
อืมๆ
หลากหลายขนาด
ครับ
นะครับหลากหลายราคาเยอะแยะมากเพราะฉะนั้นคนที่จะซื้อรถในวันนี้ ต้องถามตัวเองให้แน่ชัดเลยว่า คือคนส่วนใหญ่ในประเทศไทยเรามักจะบอกว่ามี 300,000 อยากซื้อรถซึ่งมันไม่ถูกต้องแล้วในชั่วโมงนี้นะ
อืมๆครับ
มันต้องเริ่มว่าอยากได้รถมาทำอะไร
อ
อืม
ใช้งานยังไง
ืม ครับ
นะครับเช่นสมมุติว่าคุณบอกว่าคุณอยากได้รถมาคันหนึ่งตอนที่บ้านมีรถละคันหนึ่งอยากได้รถมาให้เมียเอาไว้ขับรถไปรับส่งลูกไปโรงเรียนนะครับไอ้การซื้อรถคันที่2เนี่ยคุณต้องตั้งใจให้ดีถ้าคันแรกสมมติว่าคุณมีรถเก๋งขนาดกลาง
อืม ครับ
ครับ
ถ้าคันที่2คุณซื้อรถเก๋งขนาดกลางอีกเนี่ยมันเป็นความสูญเปล่าทางเศรษฐกิจมันมาซ้อนกัน
ครับ เออครับมันมาซ้อนกัน
นะครับ ผมสมมุตินะฮะสมมติถ้าคันที่2คุณเป็นปิกอัพ4ประตูล่ะ
ครับ อืม
ไอ้แบบนี้คุณจะหลากหลายวัตถุประสงค์ในบ้านคุณเนี่ยทันทีที่สมมติน้ำท่วม
ครับ
สัก50เซนคุณมีรถคันหนึ่งออกบ้านได้ละ
ครับ เออใช่
หรือเสาร์อาทิตย์คุณจะไปซื้อต้นไม้มาแต่งบ้านคุณมีรถคันหนึ่งไปบรรทุกได้ละ
ครับ
เออใช่
อืม
แต่ถ้าคุณจะไปห้างที่จอดรถเล็กๆคุณก็มีอีกคันหนึ่งไปได้
อืม
การวางแผนแบบนี้มันจะทำให้การซื้อรถของแต่ละคนเนี่ยมีประโยชน์แม้กระทั่งคนที่ซื้อคันเดียวก็ตามนะครับ
ครับ
คุณอยู่คอนโดที่จอดรถ จำกัดจำเขียและปกติก็นั่งแค่คนเดียวหรือ2คน
ครับ
ครับ
ก็เลือกรถที่มันมีขนาดเล็กหน่อยประหยัดน้ำมันหน่อยจอดง่ายเข้าง่าย
ครับ
แต่ถ้าคุณมีบ้านอยู่ต่างจังหวัดทุกอาทิตย์จะต้องกลับไป เยี่ยมญาติหรือไปทำธุระหรือคุณเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ในการขี่จักรยาน
ครับ อืม
ไอ้แบบนี้ก็ไปเอารถ SUV รถอะไรแบบนี้นะครับ
ครับแล้วถ้าเกิดซื้อรถคันแรกให้ลูกในมหาลัยล่ะครับอาจารย์
ผมเรียนอย่างนี้นะครับการซื้อรถให้เด็กนักศึกษาในมหาลัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากที่คนมองข้าม
ค่ะ อืม
ผมมองเรื่องนี้มาตลอดเหตุผลเพราะว่าอย่าลืมว่าวัยรุ่นกับรถเนี่ย พออยู่ด้วยกันมันเกิดความฮึกเหิม
อืม
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นพ่อแม่ที่ซื้อรถให้ลูกเนี่ยต้องเลือกให้ดีครับว่ารถที่ไปนั้นเนี่ยกำลังจะซื้อให้ลูกไปเนี่ยซื้อเพื่อให้ไปเรียน
ครับ
อย่าได้ให้ลูกไปโชว์ คือวัยรุ่นเนี่ยเมื่อไหร่เริ่มโชว์เริ่มรวมกลุ่มเนี่ยมันมักอยากจะแสดง
อืม ครับ
ครับ
อืม
คือถ้าส่วนหนึ่งก็คือแสดงว่ารถฉันสวยรถฉันดีอีกส่วนหนึ่งก็แสดงว่ารถฉันแรง
ครับ ครับ
อีกส่วนหนึ่งแสดงเลยว่าฝีมือฉันเหนือ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้แหละครับที่จะต้องใช้เวลาคุยกันนานๆพิจารณากันให้ดีครับ
ครับ <chuckles> ขอบคุณอาจารย์มากนะครับสุดท้ายอยากให้อาจารย์เชิญชวนนิดหนึ่งครับ
ครับ
ครับก็วันที่
ครับ
29 มิถุนายนถึง
ครับ
3 กรกฎาคมที่ไบเทคบางนา แล้วก็ปีนี้เปิดงาน 10 นาฬิกาปิด 3 ทุ่มทุกวันเวลาเดียวกันหมดนะครับชมฟรีเข้าชมฟรีไม่เสียค่าผ่านประตูแล้วก็ยังมี กิจกรรมการแสดงต่างๆทั้งกลางแจ้งและบนเวทีมากมายนะครับเข้าไปซื้อรถโอกาสที่จะได้ชิงโชคได้รถฟรีอีกคันหนึ่งนั้นมีมากครับ
ครับ ครับฉะนั้นใครที่สนใจเรื่องของรถยนต์นะครับเตรียมตัวให้ดีแล้วก็ตั้งสติให้ดีก่อนที่จะไปเลือกดูเลือกซื้อแล้วก็เลือกชมและที่สำคัญวันที่
ครับเตรียมพร้อม ครับ
29 เราจะมีการถ่ายทอดสดตั้งแต่ช่วงเช้านะครับทั้งงานเปิดแล้วก็ไปเยี่ยมบูธต่างๆให้ดูไฮไลท์สำคัญนะครับว่างาน
ครับ ครับ
Fast Auto Show ปีนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับทางด้านของอาจารย์พัฒนเดชมากนะครับขอบพระคุณ
อาจารย์ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาละครับหมดเวลาสำหรับรายการห้องข่าวธุรกิจนะครับเราทั้ง3คนรวมถึงทีมงานลาคุณผู้ชมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ